บ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อนี้ลิสาก็จะเดินทางไปหาหมู่ แล้วก็ไปเฮ็ดหน้าจ้าพี่น้องคะ เพราะว่ามันยังเหลือนัดอยู่อีกนัดหนึ่ง ลิสาก็เลยหยุดงานแล้วก็ไปหาหมู่ แล้วก็ไปเฮ็ดหน้ากับหมู่กับพวกจ้า มื้อนี้เฮาจะมาฉีดกรามอีกเป็นครั้งที่สองจ้าพี่น้อง ครั้งที่แล้วฉีดไปนี่ กรามมันก็ลดลง แล้วก็พี่น้องเอ้ย ผลเสียที่ตามมาก็คือ ยำข้าวบ่แซ่บคือเก่าหั้นนะจ้าพี่น้องคะ มันรู้สึกแบบเหมือนกรามเฮาอ่อน อันนี้ก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะยาหรือเปล่าก็บ่แน่ใจนะจ้า แต่จะบอกว่ามันก็เฮ็ดให้หน้าดีขึ้นอยู่จ้าพี่น้องคะ หน้าก็น้อยลงอยู่จ้า ช่วงนี้บ่ค่อยได้ดูแลผิวหน้าอิหยังเลยจ้าพี่น้องคะ เพราะว่าลิสาแพ้ พอแพ้ปุ๊บนี่จะหยุดการใช้ครีมใช้หยังทุกอย่างเลย เพราะว่าถ้ายิ่งใช้ไปสิวมันจะขึ้นเต็มหน้าเลย เพราะรู้ว่าเจ้าของเป็นคนแพ้เนาะจ้า ก็เลยหยุดการใช้อิหยังทุกอย่างเลยจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนมื้อหนึ่งเนาะจ้า ลิสาก็เดินทางมาหาหมู่ แล้วก็พากันไปหากินข้าวกินน้ำ พาหมู่ไปหาย่างเล่น ซื้อข้าวซื้อของเนาะจ้าพี่น้องคะ โดนๆได้ออกมาเทื่อแล้ว มื้อนี้บ่ได้มากับอ้ายตีบแล้วจ้า เพราะว่าอ้ายตีบนางบอกว่าเธอไปกับหมู่เธอโลด เดี๋ยวฉันจะอยู่บ้านเฮ็ดงานรอพู้นนะจ้าพี่น้องคะ เดี๋ยวเธอกลับมา เดี๋ยวเธอค่อยมาเอาใส่แฟ้มก็ได้ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวฉันจะเลือกจะหยังไว้ให้ เธอออกไปเฮ็ดธุระของเธอกับหมู่กับพวก ไปรีแลกซ์โลด อยากไปหยังก็ไปโลดนั่นนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ลิสามีเรื่องจะเว้าตลกให้ฟังจ้าพี่น้องคะ หลังจากที่มื้อวานนี้ช่วงบ่ายๆนี่ล่ะ ลิสาโพสต์รูปหมูกระทะลงไปในเพจเนาะจ้าพี่น้องคะ สิมีเอฟซีคนหนึ่งทักมาบอกลิสาว่า จะแม่นกินหรูอยู่ดีเนาะ จะแม่นทำโตมีความสุข จะแม่นทำโตสบาย ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย ใช้เงินแบบบ่รู้จักประหยัดเลยหั้นแหมจ้าพี่น้องคะ พากันไปหาเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอาเงินไปใช้หนี้เขาเจ้าหรือยัง ใช้หนี้เบิดหรือยัง เป็นหยังคือใช้ชีวิตมีความสุขตายห่ามึงแท้ ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ลิสาหัวจะปวดคักจ้าพี่น้องคะ บอกเลยว่า ทักมาหาลิสาส่วนโตด้วยซ้ำจ้าพี่น้อง ลิสาก็บ่มีคำสิเว้ากับคนแบบนี้ดอกจ้า ลิสาก็บ่ไปโต้ตอบเพิ่นอิหยังเพิ่น ก็แล้วแต่จะคิดไปเลยจ้าพี่น้องคะ ชีวิตมันเป็นของเฮา บ่ได้เป็นของคนอื่นเนาะจ้า เฮาอยากใช้ชีวิตแบบใด เฮาอยากกินหยัง เฮาอยากเฮ็ดหยัง เฮาก็เฮ็ดตามใจเฮานั่นล่ะจ้า จะมาคอยนั่งว่า เออ ย้านคนนั้นว่าคนนี้ว่า ชีวิตนี้คงบ่ต้องใช้ชีวิตของเจ้าของดอกจ้าพี่น้อง แล้วลิสาก็งงกับคนที่ทักมาถามอย่างคักเลยว่า ลิสาบ่ได้รู้จักเขาเจ้าเป็นการส่วนตัว แล้วก็บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอิหยังกันเลยจ้า อยู่ดีๆทักมาแบบนี้ก็บ่รู้ว่ามีเจตนาอิหยังเนาะจ้า มา ลิสาจะเว้าให้ฟัง การที่เป็นหนี้เป็นสินทุกคนมันก็เป็นทุกคนนั่นล่ะจ้าพี่น้องคะ บ่รู้ว่าจะเป็นน้อยเป็นหลาย หนี้สินมันเป็นกันทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าหั้นนะจ้าพี่น้องคะ เจ้าสิบ่ให้เขาใช้ชีวิตให้เขามีความสุขเลยบ่ เจ้าสิให้เขานั่งกินข้าวกับต้มไข่ นั่งกินข้าวกับแจ่วไปจั่งซั้น นั่งไห้ นั่งบีบน้ำตาเรียกร้องความสงสารอยู่แบบนั้นบ่ เจ้าสิบ่ให้เขามีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบของเขา กินอิ่มนอนหลับสบายใจเลยบ่ เจ้าฮู้บ่ว่าคนที่เป็นหนี้นอกจากเขาจะเครียด เขาจะคิดหนัก เขาบ่รู้ว่าเขาจะไปหาเงินได้เพียงพอตามความต้องการที่จะมาใช้หนี้ได้ส่ำใด เขานั่งคิดนอนคิด เขากินบ่อิ่มนอนบ่หลับ บางคืนนอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาบ่อยากให้ถึงตอนเช้าด้วยซ้ำ เขาเครียด เขาคิดพอแฮงแล้ว บ่แม่นว่าเขาบ่คิด เจ้าสิมาซ้ำเติมเขาเฮ็ดหยัง บางเทื่อเขาก็อยากกินอาหารดีๆ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขคือจั่งของคนอื่นนั่นล่ะจ้า อย่าไปคอยจับผิดเขา อย่าไปคอยเว้าคอยว่าให้เขาขนาดนั้น ข้อยจะบอกเจ้า ถ้าเจ้ากดดันเขา ถ้าเจ้าไปต่อว่าเขา ไปนำฮ้ายนำด่านำว่าให้เขาจั่งซี้ เขาจะเอากำลังใจจากไสมาเฮ็ดงานหาเงินไปใช้หนี้เจ้าอยู่หั้น ถ้าเขาขอโอกาสก็ต้องให้โอกาสเขาหามา ถ้ามันช้าแล้ว ถ้าเขายังพูดคุยแล้วก็คอยส่งให้เจ้าเป็นอยู่ ถ้าเขาบ่ได้เงียบหายตายจาก เขายังทยอยส่งหาได้สุดความสามารถของเขา เจ้าก็ควรให้โอกาสเขา เพื่อที่เขาจะได้มีกำลังแรงใจแล้วก็หาเงินมาใช้หนี้ แล้วข้อยนี่ติ ข้อยจะเว้าให้ฟัง ข้อยเป็นหนี้ก็จริง ข้อยบ่เคยหนีหนี้ ข้อยบ่เคยแบบว่าอิหยังกับเจ้าหนี้เลย ข้อยบอกเจ้าหนี้ข้อยทุกคนว่าข้อยขอเวลา เพราะฉะนั้นเจ้าบ่ต้องมาทักเสือก แล้วก็เสียมารยาทกับชีวิตส่วนตัวของข้อย เพราะข้อยถือว่าการที่ข้อยเป็นหนี้นะ ข้อยบ่ได้ไปยุ่งไปยากกับผู้ใด เพราะเจ้าหนี้ข้อยบ่ได้มีปัญหาจักคน ผู้ใดมีปัญหาข้อยก็คุยกับเพิ่นโดยตรง แล้วก็บอกเพิ่น แล้วก็ขอเวล่ำเวลาเพิ่นแค่นั้น เพราะฉะนั้นข้อยคิดว่ามันบ่เหมาะสมแล้วก็มันบ่สมควรจ้าที่จะทักมาส่วนตัวแล้วก็ทักมาบอกเฮาแบบนั้น ข้อยด่าส่ำนั้นก็ถือว่าน้อยแล้วจ้าพี่น้องคะที่ทักมาแบบนั้น เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะจ้า บ่ว่าไผล่ะ มันก็บ่สมควรดอกจ้าที่จะทักมาว่าให้เขาโดยที่บ่รู้จักกันเนาะจ้าพี่น้องคะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยัง ก็เอาเรื่องเล่าแค่นี้มาเว้าให้ฟังล่ะจ้า หลังจากที่ลิสากลับมาจากไปหาหมู่หาพวกกลับมา อ้ายตีบก็เฮ็ดงานไว้รอ ลิสาก็มีหน้าที่เอามาเรียงใส่แฟ้มไว้แบบนี้ เพื่อที่ว่าจะเอาไปส่งเพิ่นในวันถัดไป แล้วก็เอางานโตใหม่มาเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องคะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า เดี๋ยวมาเว้าใหม่